เคยเห็นรถซอสวนบัวไหมครับรถแต่งมาจากโคราช รถแต่งมาจากโคราชครับรถหกล้อคือรถผู้หญิงฆ่าใครจะแตะแต่บ่แม่นนะ โอ้ย เอา เอาต้นไม้ไปส่งพูน จังหวัดบึงกาฬเปิดไม่สวนสาธารณะ บัดออกมาเนาะ แล่นไล่รถทั่วนะครับ รถคันนี้ควบคุมด้วยกล่องอารมณ์คนขับ หกล้อคันนี้อ่าคันสีม่วง อยู่ตลาดลังสีนา แล่นมาเส้นนี่แหละเส้นนี่แหละเส้นเส้นสีสงครามละมั้ง เออ เมื่อนั้นแล่นไล่รถทั่วมาแล้วรถทั่วศูนย์แล้วเออ อาจจะไอ้เฮียแล้วก็บ่ได้ท่อแล้วเราบ่ได้ย่อท่อแล้วเรา ใส่กันมาแล้วแล่นไล่กันมาแล้ว เหยียบเบรกบอกก็จี้ดากเขาเลยจ้อยบอกจี้ดากเขาเลยจี้ดากเขาเลยจี้ดากเขาเลย จี้ดากเขาเลยเออข่อยบอกเฮียเราจี้ดากจี้ดากวะจี้ดาก บัดที่นี้จังหวะเบรก บอกว่าก่อนหน้านั้นบักซักนั่งอยู่ล้อกลางๆแล้วตอนท้ายแล้วเราเหยียบเบรกแล้ว ปั๊บ ตีนยันไว้เลยล่ะนะของแท้นะครับนะ รถคันนี้ควบคุมด้วยกล่องอารมณ์คนขับครับ มาจากโคราชรถซาสันบัวคันสีม่วงอะเดี๋ยวได้เบิ้งครับ เดี๋ยวเอาไปราชภัฏสกลนครกันอะไรกันกัน